คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่วิวเขาหลวงฟาร์มสเตย์ค่ะ เราจะมาปลูกถั่วลายเสือกันค่ะ แกะเปลือกนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออกมาแช่น้ำไว้ประมาณ 2 วันค่ะ ก็จะงอกออกมาแบบนี้เลยค่ะ นี่เราก็เตรียมดินแล้วนะคะ ดินก็จะร่วนๆหน่อยเนาะ ถุงหนึ่งหยอดกี่เม็ดคะ
3
3 เม็ด แค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะ ดึงหญ้าออกก็ปลูกทั้งหมดเลยนะคะ
มะเขือของดีนะ
นี่ดูดิงอกหมดเลย
ป๊อดเห็นไหมเห็นไหมใส่ไปเลยลูก
ปลูกเลย
ปลูกเลยได้อีกตอน
แล้วก็ต่อเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่คนเนี่ย
เย่
นี่ดูดิงอกหมดเลย
ไหนดูหน่อย
เฮ้ยถอนให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเก็บไปเดี๋ยวจะได้ขายได้
งอกหมดเลย
นี่แหละเล็กเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเนี่ยก็ใช่อะเท
ใช่
โง่เอามะเขือไม่ไปแกงอะ
พี่เอ็กซ์ขอโชว์ให้กล้องดูหน่อย
นี่ดูดิ
เนี่ยงอกแล้วเก็บช้าไป
ก็เดี๋ยวเก็บช้าไปเนี่ยไอ้ก้อยพวกนี้
กล้วยมันถั่วมันต้องเอาดินร่วนเนาะ
นี่ก็ร่วนอยู่แต่ว่า
ดินเหนียวดินเจอดินเหนียวนี่นี่เลยอะ
ไม่ได้มันเหนียวไม่ได้เลย
มันร่วนแต่ว่าคราวนี้คือเขาไม่ได้เขาปลูกถุงมันจะได้
โอ้เนี่ย
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเอาไปปลูกที่บ้านบ้างเหรอ
เออ
อ่ะไม่ยอมลงดิ
นี่คือการถอนถั่ว ลายเสือ นะคะ ลูกค้ารออีก5 กิโลนะคะ เราต้องมาจัดการ
เดี๋ยวให้ชูก่อนให้ได้ก่อน
หญ้าเยอะหน่อย นี่
ปักใจดู
นี่
นี่ออกยันนี่เลย
โห สวยงามมาก นี่
เม็ดมาขอที่อื่น
อวบๆนะจ๊ะอวบๆ
รากถั่วตึงไนโตรเจน
ปมรากถั่วไหน อันนี้เหรอ
เนี่ยผมรากถั่ว
ว้าว
จะมีเชื้อราไมโครไลซ่าอยู่
ที่เราเคยเรียนนะ
ใช่อ่ะ ไปจัดการตรงนั้นกัน
กินให้ตดกันในรถอ่ะ เดี๋ยวแม่ต้มให้กินข้าวก่อน เอ็กไม่ได้ ล้าง ผลผลิต
แม่จับให้หน่อย ใหญ่ไหม นี
ใหญ่มาก
่
เข้าใกล้ไป เดือดอย่างนี้เนี่ยพอจะกินทำไงรู้ป่ะ สักพักใหญ่เอาเม็ดมาให้มันเย็นแล้วลองกินดูถ้ามันไม่กรุบก็ไม่กลับ ร้อนโอ้แน่นมาก ร้อน ต้องรอมันเย็นก่อน ถ้าจะลองชิมอย่าชิม
แล้วไม่ร้อนเหรอ
แกะไม่ออก
เอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นี่ สวยค่ะ
ถั่วต้ม
อันนี้เนี่ยค่ะจะหวานแต่เนี่ยเนื้อแน่นมาก เยี่ยม
ฝักใหญ่มาก
ไม่มันทางร้านนิ่มเนาะ
อร่อยหวาน
นี่คือชาวสวนที่ปลูกถั่ว
ถั่วที่เราปลูกเอง
ถั่วเกษตร
ได้ใส่เกลือป่ะแม่
ใส่ครับ ใส่ต้องเยอะอยู่
นี
เต็ม
นะ
่
เต็ม
ไหนลองชิมให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแม่ชอบมันเผ็ด
ฝีมือครับฝีมือ เดี๋ยวกรมพักมานะจะมากินถั่วหามาถั่วไม่มี
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อย
อันนี้คือแกงกินถั่ว
แต่สดๆอย่างนี้ อันนี้ก็ฝรั่งค่ะเยี่ยม
ถ้าไม่อิ่มให้กลับ
อันนี้คือแกงกระเจี๊ยบ
ถ้ายังไม่อิ่มเดี๋ยวมีให้กินอีก
ไม่ถั่วนี้มันอร่อยอยู่แล้ว
ไม่